ครัวเจ๊วรรณมาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊วรรณเปิดอาณาจักรครัวเจ๊วรรณพบกับความอร่อยวันนี้ ขนมเรไรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งขนมรังไรค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมโบราณโบราณกันค่ะ มันก็จะแนะนำวัตถุดิบค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งท้าวยายม่อม กะทิสำหรับที่เราจะทำตัว ขนม อันนี้คือมะพร้าวที่เราจะมาทานกับตัวขนม แล้วก็กะทิราดก็จะมีหัวกะทิ มีน้ำตาลทราย มีเกลือป่น แล้วก็ทานกับงาคั่วหอมๆ พร้อมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ วัตถุดิบของขนมเรไร เอาใส่แป้ง ที่จะทำตัวขนม ลงไป แล้วตามด้วยกะทิ วันนี้เราจะมาทำในสูตรของแบ่งแป้งเป็นส่วนๆแล้วใส่สีผสมอาหาร แต่ถ้าเราใช้สีธรรมชาติเราจะ กวนเป็นทีละกระทะ แต่วันนี้เจ๊วรรณจะมาแนะนำวิธีการใช้สีผสมอาหาร เราจะกวนแป้งไปทีเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งเป็นส่วนๆค่ะ อันนี้แป้งเราที่ตอนที่เราละลายแล้วตอนนี้แป้งมันเริ่มสุกค่ะ เราจะกวนจนกว่าแป้งมันล่อนออกจากกระทะนะคะ ตัวนี้ทำคล้ายๆขนมด้วงค่ะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างออกไป คราวที่แล้วเจ๊วรรณ ทำขนมด้วงเราใช้สีธรรมชาติ รอบนี้เราจะมาลองทำสูตรที่เราใช้กับสี ผสมอาหารนะคะ แป้งของเราก็ได้ที่แล้ว เราก็ปิดไฟ เรียบร้อย เราก็ตักแป้งออกจากในกระทะ นี้เราตักแป้งออกจากในกระทะที่เรากวนแป้งเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการนวดต่อค่ะ แป้งตัวนี้จะนวดไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของกะทิ มันเลยทำให้เรานวดง่ายขึ้น แต่เราจะนวดให้แป้งเข้ากัน แป้งจะร้อนๆหน่อยนะคะ ตอนนี้เราจะแบ่งแป้งออกเป็น4ส่วน ไป4ส่วน นี่ค่ะมันก็จะได้แป้ง4ส่วนออกมา เราดูให้เท่าๆกัน เรียบร้อยค่ะ ส่วนแรกเราจะทำสีขาวเรานวดอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยค่ะส่วนที่2เราจะทำสีเขียว เราจะหยดสีลงไปเล็กน้อยนะคะ สีขนมเรไรถ้าเราทำอ่อนๆสีมันจะน่าทานค่ะ เรานวดจนสีเข้ากัน ถ้าแป้งมาติดเราก็ใส่แป้งนวลไปเล็กน้อยนะคะ เราจะนวดจนกว่าร่อนค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราได้สีเขียวแล้วค่ะ สีเขียว เราจะตามด้วยสีฟ้าอ่อน นวดจนสีเข้ากันเป็นสีเดียวกันนะคะ นี่ค่ะแป้งของเราร่อนแล้วเราก็จะได้สีฟ้า ตามด้วยสีชมพูค่ะ ระวังสีนะคะเพราะว่าสีขนมตัวนี้ต้องหวานๆค่ะถึงจะน่าทาน สีชมพูหวานน่าทานเลย ถ้าเราใช้สีผสมอาหารอย่าพยายามทำให้สีจัดนะคะถ้าสีเข้มเกินไปสีออกมาจะไม่สวยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสีธรรมชาติเราให้สีเข้มหน่อยได้ค่ะเพราะว่าสีธรรมชาติเมื่อโดนความร้อนแล้วสีเขาจะอ่อนลงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แป้งสีชมพูเรียบร้อยแล้ว เป็นสีสีค่ะ เสร็จแล้วเราไปนำไปกดที่พิมพ์ขนมเรไรค่ะ ค่ะตอนนี้เจ๊วรรณก็จะแบ่งแป้งออกมาเป็นก้อนกลมๆเท่าๆกัน ตอนนี้เจ๊วรรณก็จะเตรียมเอาใบตองปูไปที่ ลังถึงที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะเราก็ ฉีกตรงนี้หน่อยให้มันมีที่ระบายความร้อนขึ้นมานะคะเรียบร้อยแล้วเราจะกดตัวขนม ก่อนที่เราจะใส่แป้งลงไปเราก็ใส่แป้งโรยนวลลงไปนิดนึง เราจะใส่แป้งเข้าไป เสร็จแล้วเรากด แป้งพิมพ์ขึ้นมา เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตะล่อมให้แป้งออกมา ในพิมพ์ที่สวยงาม ถ้าเราไม่เขี่ยนะคะมันจะออกตามใจเขานะคะอันนี้พอเวลาเราขึ้นมาแล้วเราจะ จัดทรงเขาหน่อยอะค่ะจัดทรงให้เขา อยู่ในรูปทรงที่เราต้องการนะคะ เนี่ยค่ะมันจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราจัดทรงเขามันจะออกมาสวยก็แล้วแต่เราจะอยากได้คำเล็กคำใหญ่นะคะแต่เจ๊วรรณจะทำพอดีคำ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะเราก็เอาวางลงซึ้งได้เลย ของเราเดือดแล้วเราจะเอามะพร้าวลงนึ่งเจ๊วรรณจะนึ่งลงไปในตะกร้าแบบนี้นะคะ เราจะนึ่งมะพร้าว5 นาทีตอนนี้มะพร้าวเรานึ่งไป5 นาทีก็ได้เวลาแล้วเราเอาออกจากซึ้งค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็เทมะพร้าวออกจากที่เรานึ่งไว้ เสร็จแล้วเราใส่เกลือปรุงรสลงไป ใส่เกลือเล็กน้อย ให้มีรสเค็มปลาแล่มปลาแล่มเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้ไปตัดกับขนมที่เราเตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วเราชิมรส เค็มได้ที่แล้วเราพักมะพร้าวไว้ก่อนค่ะ ขนมของเราเมื่อกี้เราก็ได้กดออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็เตรียมที่จะเอาลงไปในนึ่งในซึ้งนะคะ น้ำเดือดแล้ว เราจะใส่ลงไป เราจะนึ่ง5 นาทีตอนนี้เราก็จะคั่วงา ใส่งาที่เราล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ลงไป ขนมตัวนี้ทานงาใหม่ๆคั่วใหม่ๆจะอร่อยมากค่ะ เจ๊วรรณนะคะแนะนำให้ คั่วใหม่ๆงาคั่วไม่ยากค่ะ ตอนนี้งาของเราก็ดีดดีดในกระทะนะคะการคั่วงาให้หอมต้องคั่วให้มันดีดในกระทะนะคะจะได้ยินเสียงดีดดีดแตะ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 ค่ะรับรองว่างาของเราอร่อยแน่นอนค่ะ พอดีดดีดแล้วพอเป็นสีเหลืองเราปิดไฟเลยค่ะแล้วเราก็ กระจายความร้อนต่อไปอีกเล็กน้อยเพื่อให้งาเราสีเป็นสีเหลืองทองค่ะ เพราะว่ากระทะมันยังอมความร้อนอยู่นะคะ นี่ค่ะกลิ่นหอมออกมาชวนทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะสีเป็นสีเหลืองทองน่าทานมากๆเลย เรียบร้อยแล้ว เราตักพักไว้ ที่เรารอขนมนึ่งอยู่นะคะเราก็ทำหน้ากะทิใส่กะทิลงไป วันนี้เจ๊วรรณใช้กะทิสดขูดมะพร้าวขูดขาวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป เราจะตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย จะใช้ไฟอ่อนๆ ถ้าเราใช้ไฟแรงกะทิเราจะแตกมันจะทานไม่อร่อยนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวไปพอเดือดปุ๊บปิดไฟทันทีค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ พอผุดๆเราก็ปิดไฟเลยนะคะ เราไม่ต้องรอให้มันแตกพล่านนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็ครบเวลา 5 นาทีพอดีเลยค่ะ เราก็เปิดตัวขนมของเราแล้วนะคะ เปิดเร็วๆ อย่าให้น้ำหยดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัวขนมของเราสีหวาน เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากที่นึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะตักขนมออกจากเตาที่เรานึ่งไว้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรารอให้ขนมเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอบควันเทียนค่ะ เราก็รอจนขนมเย็นแล้วเราจะไปอบควันเทียนเพื่อให้ขนมตัวนี้มีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ขนมตัวนี้เราจะทานไปแล้วเหมือนเราทานไปเหมือนทานน้ำดอกไม้อะไรอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าเราหาดอกมะลิยากนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้กลิ่นตัวน้ำลอยดอกมะลิ เราก็เอาไปอดควันเทียน มันก็สามารถให้แป้งเรามีกลิ่นรสสัมผัสได้ดีขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จัดใส่ถาดเรียงลงไป เสร็จแล้วเราวางลงไปในหม้อที่เราจะอบ เราวางไปในหม้อเรียบร้อยแล้ว เราก็จุดไฟ เวลาเราจุดต้องให้เขามันไปถึงที่เนื้อเทียนก่อนนะคะ ถึงจะดับไฟ อันนี้จะเป็นเทคนิคในการอบขนมเพื่อให้กลิ่นหอม เจ๊วรรณจะบอกเทคนิคนะคะว่าทำยังไงให้กลิ่นที่เราอบเนี่ยหอมมากๆเพราะว่าเจ๊วรรณเองเคยอบขนมแล้วไม่หอมมาก่อนค่ะวันนี้เจ๊วรรณจะมาบอกเคล็ดลับในการอบขนมให้หอมค่ะ ตอนนี้เรา จุดให้ ก้านเทียนนะคะตรงไส้เทียนนะคะให้ไปแบบว่ามันไปถึงเนื้อเทียนก่อนนะคะเราถึงจะดับนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ฝาปิด เดี๋ยวเรารออีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเคล็ดลับของเจ๊วรรณเราจะต้องมีอะไรหนักๆทับหม้อค่ะเพื่อไม่ให้อากาศอันนี้ออกมาถ้ามีอากาศเข้าไปหรืออากาศออกมามันจะทำให้ขนมของเราเนี่ยไม่หอมเท่าที่ควรค่ะ ค่ะตอนนี้ ไฟมันได้ลุกขึ้นมาแล้วนะคะเจ๊วรรณจะดับ ปุ๊บเรารีบปิดเลยค่ะแล้วก็เอาอันนี้ ทับไว้นี้เราก็มาทำงาที่เราคั่วเตรียมเอาไว้แล้ว เนี่ยค่ะเราใส่งาลงไป เราใช้วิธีบุบๆนะคะมันจะมีเสียงงาค่ะ ได้ยินเสียงงาของเจ๊วรรณไหมคะเนี่ยค่ะ งาจะมีเสียงแบบนี้ค่ะเราก็บุบๆเขานะคะเราไม่ต้องตำนะคะเราใช้วิธีบุบๆค่ะ บุบไปจนกว่าเสียงมันจะหายไปนะคะถ้าเสียงหายไปก็คือใช้ได้ค่ะ ตอนนี้คือเสียงหายไปแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะสำหรับงา เสร็จแล้วเราเอาน้ำตาลใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คลุกไปกับน้ำตาลนะคะแล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือ ระวังเค็มนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานเลย วันนี้เราจะตัดด้วยงาดำเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะงาของเราก็เรียบร้อยแล้วพร้อมตักเสิร์ฟ เรียบร้อยค่ะงา ขนมของเราจะอบไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงหรือเราจะอบค้างคืนก็ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเปิดฝา นี่ค่ะเราเอาขนมของเราออกมา กลิ่นหอมชวนทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟ เราก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เราจะเสิร์ฟพอดี1ท่านนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับทาน1คนพอดีค่ะกำลังทานค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นอาหารว่างได้หรือว่าทานกับเป็นช่วงที่แบบทานกับกาแฟนะคะพักเบรกอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะขนมตัวนี้จะสีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะวันนี้เจ๊วรรณก็ จบไปด้วยขนมเรไรหรือขนมรังไรค่ะเป็นขนมในตำนานค่ะเพราะว่าเป็นนานมากๆเลยค่ะอันนี้เราก็มาทำกันอย่าหลงลืมขนมเก่าๆนะคะขนมโบราณนะคะเจ๊วรรณชอบมากเลยค่ะขนมเรไรเนี่ยเพราะว่าเวลาทานทีไรแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขทั้งกลิ่นหอมทั้งสีหวานชวนทานค่ะวันนี้เราจบไปด้วยขนมเรไรค่ะ เจ๊วรรณก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊วรรณก็ฝากติดตามสำหรับช่อง YouTube ของเจ๊วรรณด้วยช่องครัวเจ๊วรรณKamonWan Kitchen เราติดตามกันในคลิปหน้าครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ติดตามสูตรอาหารและสูตรขนมย้อนหลังของเจ๊วรรณได้ที่ช่อง ครัวเจ๊วรรณ KamonWan Kitchen เพจ Facebook ครัวเจ๊วรรณ อาหารและขนมไทย เป็นกำลังใจให้เจ๊วรรณด้วยนะคะ